สวัสดีครับผมก็มาอยู่กับผมโกบอยในช่อง TheMr.Iseeyou วันนี้เราอยู่หน้าเว็บ Yulgang ยุทธภพครบสลึงอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราจะมาพูด patch ประจำสัปดาห์กันสักหน่อยว่ามีอะไรอัปเดตประจำสัปดาห์นี้กันบ้างนะครับผม ปิดปรับปรุงวันที่ สิบแปด เมษายนนะครับผมมีอะไรอัปเดตบ้างสงครามวอคูณสองนะครับแต้ม double คูณสองเท่านะครับวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบห้า นะครับสัปดาห์หนึ่ง นะครับจำหน่ายไอเทมสายวอนะฮะอ่าดูหน่อยกันแล้วกันวันนี้ไอเทมสายวอมีอะไรอ่ะ ยาทลายภพนะครับ มีชุดยาน้ำเงินบวกหนึ่งบวกสองนะครับ น้ำเงินบวกคำมีไว้ช็อกมีกำจัดวิญญาณมียาตรา มีโสมัตรานะครับผมมีพลังปราณแต้มสามแต้มนะครับมีสมุนไพรแดงประดับบวกสี่นะครับผม มีหม้อเสวยระดับสูงนะครับเจ็ดวันนะครับมีเซตผู้ยิ่งใหญ่บรรจุสร้อยแปดทิศและสร้อยหมื่นยุทธนะครับผม เอ่อ แล้วกล่องสร้อยหยกแดงนะครับใช้งานยี่สิบวันบวกอาวุธสองนะครับยุทธภัณฑ์หนึ่งนะครับ สร้อยหยกฟ้านะครับผม กล่องปัตตภีกล่องปัตตภีเราดูหน่อยกล่องปัตตภีมันจะมีอะไรอยู่ข้างในครับกล่องปัตตภีมีหมาทองนะครับหมาเงินนะครับผมเป็นไอเทมแบบเรนดอมสุ่มนะครับ ลูกหมาป่างูเต่านะครับ แกล่งอาวุธแก่งชุดนะครับยันข้ามจีนะครับประดับ อ่าสร้อยสร้อยดีร้อยสิบนะครับประอ่า เซตแปดสิบนะฮะเซตดีแปดสิบเซตดีร้อยสิบนะฮะ มนทินสิบวันมนทินหนึ่งวันจงเหลียวนะครับ กล่องอัญมณีตุ้มหูสร้อยแหวนนะครับยันโชคลาภยี่สิบห้าเปอร์ยี่สิบเปอร์สิบห้าเปอร์นะครับผมรวมถึง หินไม่สกัดนะครับผมวิยี่ห้าจมสิบห้า กันแปดวิสามสิบเอ็ดจมยี่สิบป้องกันสิบป้องกันวิสามสิบห้าป้องกันวิหนึ่งร้อยป้องกันสิบห้านะครับผม แล้วไอเทมขี้ไก่ขี้กากายร่างทะเลลึกนะครับโอสถจีนะครับโอสถสวรรค์ธรรมดานะครับผม ยาคุมจิตร้อยห้าสิบเปอร์นะฮะ ยาเม็ดประกายรุ้งยา เทพโอสถพันปีนะครับ แมวกวักนะครับท้อสวรรค์อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ต่อมากล่องอื่นแล้วครับกล่องเทพสงคราม แกงกล่องเทพสงครามก็มีเทวทูตร้อยห้าสิบนะครับร้อยสี่สิบนะครับ ก็คือเซตความดีเนี่ยที่มันสุ่มเอานะครับผม มีมังกรมีหงส์นะฮะ มีลูกหมาป่านะครับมีงูมีเต่านะครับแก่งร้อยเปอร์นะครับอาวุธชุดนะครับ ยันจีนะครับเซตร้อยสามสิบความดีร้อยยี่สิบความดีร้อยสิบความดีนะครับ ตั๋วสุ่มอัญมณีแหวนสร้อยตุ้มหูนะฮะ เสริมดีแท้เสริมดีพิเศษนะฮะเสริมดีกลาง โอ้ ไร้มนทินสามสิบสิบวันหนึ่งวันนะครับพลังปราณบวกสามสมุนไพรแดงพิเศษสมุนไพรแดงใหญ่นะครับผมสมุนไพรแดงเอ่อสมุนไพร วาย จี แดงเอ่อสมุนไพรแดงกลางโอเค นะครับมียาบวกสองบวกหนึ่งนะครับมีไว้ช็อกนะครับแบบสี่ชิ้นแบบ ชิ้นเดียว แล้วก็ยาตราโสมัตรานะครับผมดูของไร้สาระเยอะจัดเลย กล่องมังกรนะครับกล่องมังกรจะมีอะไรบ้างกล่องมังกรก็จะบรรจุมังกร ทองมังกรดำมังกรแดงมังกรครามนะครับหรือว่าผนึกสัตว์เทวะมังกร เต่าหมาป่างูนะครับผม แล้วก็เสริมแกร่ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับชุดอาวุธนะครับยันจีนะครับแล้วก็ชุดคลุมมังกรดำไม้นะครับ ชายหญิงนะมังกรดำมังกรแดงก็ไม่ใช่มังกรดำมังกรไม้ นะครับผมแล้วก็ตั๋วสุ่มอัญมณีแหวนสร้อยตุ้มหูนะครับ แล้วก็ลายเขียวยี่สิบเอ็ดวันเจ็ดวัน ลายเขียวยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ ไร้มลทินสามสิบวันสิบวันหนึ่งวันนะครับยันยี่สิบห้ายันยี่สิบยันสิบห้านะครับทะเลลึกหนึ่งวันนะครับโอสถจีหนึ่งวันโอสถสวรรค์หนึ่งวันนะครับคุมจิตหนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์หนึ่งวัน ยาเม็ดประกายรุ้งนะฮะสี่ชั่วโมงออนไลน์นะครับยาเทพโอสถพันปีแมวกวักนะครับยาโอสถท้อสวรรค์นะครับโอ้ นะครับช่วงนี้ดูดีนะบอกคุณสมบัติมาหมดเลยนะครับผมไม่ต้องไปค้นหาว่ามันมีอะไรสถานะนะครับผมใครอยากรู้ก็เข้าไปดูเอาเองนะฮะ ต่อมากล่องแห่งมังกรไฟอันนี้คือ อะไรอ่ะ เอ่อลูกแก้วเออไอเทมสวมใส่ในช่องที่สองนะครับเออช่องที่สองไอเทมสวมใส่ช่องที่สองอะไรกัน ก็เป็นสัตว์เทวะมังกรทองนะฮะสัตว์เทวะ ไม่ใช่ ไข่มังกรทองสัตว์เทวะมังกรทองนะครับผมลูกแก้วมังกรไฟหายากนะครับผม ของอะไรของชุดของอาวุธนะครับระดับหายากเลย แล้วก็ระดับสูงนะครับ และระดับทั่วไปนะครับ นะครับผมแล้วก็มังกรดำนะครับชายหญิงมนทินสามสิบวันสิบวันนะครับผนึกงูเต่า นะครับกล่องสุ่มแหวน เซียนระดับสูงนะครับเซียนสามถึงเซียนห้านะครับหนึ่งชิ้นนะครับ ตัวยมณีนะครับแหวนตุ้มหูสร้อยนะครับบาง ลายมังกรเขียวยี่สิบเอ็ดวันเจ็ดวันยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ ทลายภพหนึ่งวันนะครับผมยันโชคลาภยี่สิบเปอร์สิบห้าเปอร์นะครับกายร่างทะเลลึกหนึ่งวันนะครับโอสถจี โอสถสวรรค์หนึ่งวันคุ้มจิตร้อยห้าสิบเปอร์ยาเม็ดประกายลุงนะครับผมเออสุ่มได้ ของบนอาจจะได้ยากหน่อยนะครับ ต่อมานะครับชุดคลุมก็มาครับ คลุมนอนชายหญิงนะฮะผมราตรีสวัสดิ์ หลับฝันหวานนะฮะผมแองเจิลเก่าก็ไม่แองเจิลก็มานะครับแองเจิลเก่าขาวนะครับผมแองเจิล Dark Angel นะครับแองเจิลดำก็มานะฮะผม คลุมเก่าๆก็มานะ ก็ประมาณนั้นแหละนะครับ ต่อมาแจกชุดคลุมสุดเท่อันนี้คือของเก่าแล้วไม่มีอะไรอัปเดตนะครับผมรับชุดคลุมฟรีก็โค้ดชายโค้ดหญิงนะต่างกันที่ F และ M M และ F นะครับผมชายหญิงนะฮะ ต่อมา ตะลุยเกาะหานสาเกาะฮาวายก็ไม่มีใครค่อยไปหรอกนะผมเข้าได้ออกมาซื้อยาเองไม่ได้นะครับผม แล้วก็กำหนดในเรื่องของระยะเวลานะครับผมกิจกรรมพิชิตคำรามข้างนะก็ทำเฟซค่าพิชิตทุกวันนะครับผม นะที่ผู้เฒ่าสายฟ้าวันบันเนอะ นะผม แล้วก็อะไรอีก คุมประจำเดือนนะครับ คุมทั่วไปคุม G คุม วาย จี นะครับผม แล้วก็บัฟปาร์ตี้ห้าสิบเปอร์ตลอดทั้งเดือนถึงวันที่สามสิบเมษายนนะครับสร้างตัวละครรับไอเทมอัพเวลสุดพิเศษนะครับผมตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดถึงสามสิบพฤษภาเช่นกัน กิจกรรมเช็คชื่อผู้หวนคืนนะครับผมอันนี้ของเก่าหมดเลย นะของใหม่มีแค่สองหัวข้อนะครับผม Kitchen Summer นะครับผม Summer เออ ก็จะเป็นกิจกรรมเอ่อลูกไก่ฤดูร้อนน่ารักนะครับรับค่าประสบการณ์ตามขั้นต่างๆนะครับสูงสุดที่ขั้นสี่เนาะหรือว่าจะซื้อของช็อปนะจ่ายเงินไปเลยจบ Adventure Pack นะฮะสายเติมนะครับผม เอ่อ Summer Festival item เก้าบาทนะฮะผมก็ไปเลือกดูได้นะครับผมก็ทุกอย่างมันเหมือนเดิมกับ patch ที่แล้วไงผมเลยไม่เข้าไปอธิบาย เพราะสิ่งที่ต่างมันมีแค่หนึ่งกับสองเนี่ยที่เป็น new นะครับที่เหลืออันเก่าหมดแล้ว นะของอาทิตย์ที่แล้วหมดแล้วนะครับผมส่วนกิจกรรมที่สิ้นสุดไปคือบัฟปาร์ตี้หนึ่งร้อยเปอร์นะครับผมหายไปนะ Summer Costume Sale นะครับก็หายไปสงกรานต์ นะฮะ สงกรานต์เซลก็หายไปนะฮะ แล้วก็ สิ่งที่อัปเดตก็คือรีสงครามซีซั่นสองนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ จบแค่นี้ครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจด้วยครับเด้อบ๊ายบายฮะ